สวัสดีครับ เปิดประชุมนะครับสำหรับในส่วนของพื้นฐานประจำวันที่ 23 กุมภาพันธ์นะครับ ก็เริ่มด้วยหุ้นเด่นจานร้อนนะครับ ตัวแรกก็คือตัว ITD นะครับ มูลค่าการซื้อขายเนี่ยหนาแน่นนะฮะ ราคาพยายามผ่านแนวต้านบริเวณ 4 บาทขึ้นมานะฮะ แต่ยังผ่านไม่ขาดนะครับ ส่วนพื้นฐานเนี่ยมองเกินมูลค่าเหมาะสมที่ 3.80 บาทนะฮะ ตามเป้าที่ Price per book 1.5 เท่านะครับ ราคาหุ้นที่ขึ้นช้าก่อนหน้านี้เนี่ยน่าจะเริ่มเผชิญแรงขายในระยะสั้นมากขึ้นนะครับ แล้วก็แนะนำน่าจะทยอยขายออกนะครับ ไปบ้างนะสำหรับตัว ITD นะครับ ตัว TMB นะครับ ทหารไทย ราคาหุ้นก็ดีดตัวเกินราคาพื้นฐานที่มองไว้ 1.72 บาทนะฮะ แต่เป็นไปตามข่าวจากหนังสือพิมพ์ข่าวหุ้นนะฮะที่ระบุธนาคารจากประเทศจีน สนใจจะซื้อหุ้น TMB จากกระทรวงการคลังนะครับ โดยแหล่งข่าวเนี่ยบอกว่า ICBC นะครับได้เข้ามาเจรจากับคนของรัฐบาลนะครับ จะขอซื้อที่ราคา 3.80 บาท เทียบเท่า Price per book ที่ 2.9 เท่านะฮะ ทางฝ่ายมองว่าอาจจะสูงไปนะฮะ แต่หากเทียบราคาขายหุ้นแบงก์เฉลี่ยแถว 1.6 เท่าของ book นะครับ ราคาก็น่าจะอยู่แถวแถว 2.70 บาทนะครับ ซึ่งยัง พอมีupside จากระดับราคาปัจจุบันนะฮะ ในระหว่างนี้เนี่ย ก็ยังคงมีความไม่ชัดเจนในเรื่องของราคานะฮะ ก็อาจจะมีการเก็งกำไรเข้ามาเป็นระยะตามข่าวนะครับ เราก็แนะนำเพียง trading ตามกรอบแนวรับแนวต้านนะครับ ในส่วนของตัว TMB ซึ่งมองแนวต้านอยู่ที่ 1.82 บาท แนวรับอยู่ที่ 1.71 บาท แล้วก็จุดถอยอยู่ที่ 1.70 บาท ตัว TUF นะครับ ราคาหุ้นฟื้นตัวได้ดีส่วนที่ทางตลาดรวม ก็เป็นอานิสงส์นะครับ การประกาศงบไตรมาส 4 ที่ดีกว่าคาด จากการโอนกลับภาษี แล้วก็ค่าใช้จ่ายที่ต่ำกว่าคาดนะครับ แนวโน้มปี 55 ยังขยายตัวได้ต่อจากราคาขายที่สูง แล้วก็แผนขยายตลาดเพิ่มมากขึ้นนะครับ ราคาพื้นฐานมองไว้ที่ 80 บาท ก็แนะนำทยอยซื้อ
ก็เป็นผลประกอบการของตัว IVL นะคะ ก็ประกาศขาดทุนออกมานะคะ แต่ก็น้อยกว่าที่คิดไว้นะคะ ขาดทุนอยู่เพียงแค่ 1,458 ล้านบาทนะคะ ก็เป็นผลประกอบการที่แย่ลงนะคะ ก็อย่างที่เคย แจ้งให้ทราบแล้วนะคะ ว่าก็พลิกจากกำไรในไตรมาสที่แล้วแล้วก็ไตรมาสเดียวกันของปีที่แล้วเลยนะคะ ก็กำไรที่ ขาดทุนที่ออกมาเนี่ยต่ำกว่าทางฝ่ายคาดไว้ที่ 1,854 ล้านบาทอยู่ 21% นะคะ เนื่องจากบันทึกด้อยค่าของโรงงานลพบุรีเนี่ยออกมาเพียงแค่ 1,645 ล้านบาทนะคะ ทางฝ่ายเนี่ยคาดไว้ 2,000 นะคะ ผลประกอบการที่แย่ลงก็เนื่องจากมีบันทึกด้อยค่าจากโรงงานลพบุรีนะคะ ที่โดนน้ำท่วมมีขาดทุนจากสต็อก แล้วก็ส่วนต่างผลิตภัณฑ์ที่ตกต่ำในช่วงปลายปีจากปัญหาในยุโรปนะคะ ตรงนี้ก็สะท้อนเข้ามาในตัว EBITDA ของบริษัทเนี่ยเป็นระดับต่ำสุดตั้งแต่ตั้งบริษัทมานะคะ ไตรมาส 4 มี EBITDA margin อยู่เพียงแค่ 0.3% เท่านั้นนะคะ จากไตรมาส 4 ปีที่แล้วอยู่ที่ 21.4 นะคะ แล้วไตรมาส 3 อยู่ที่ 11% นะคะ กำไรทั้งปีเนี่ยอยู่ที่ 5,568 ล้านบาทนะคะกำไรต่อหุ้นก็คือ3บาท29 สตางค์นะคะเพิ่มขึ้น 49% โดยในปีที่แล้วเนี่ยมีกำไรพิเศษสุทธิเนี่ยก็คือมีทั้งรายการเป็นบวกเป็นลบเนี่ยก็สุทธิออกมาเป็นบวกอยู่ที่ 5,108 ล้านบาทนะคะถ้าเราไม่รวมรายการพิเศษก็ถือว่าเติบโต 17%บริษัทประกาศจ่ายปันผลครึ่งปีหลังเนี่ยอีก 50 สตางค์ต่อหุ้นนะคะกำหนด XD ก็คือ 8 พฤษภาจ่ายปันผล 24 พฤษภานะคะเรามองผลประกอบการเนี่ยได้ผ่านจุดต่ำสุดไปแล้วในไตรมาส 4 นะคะก็แนะนำซื้อราคาพื้นฐานคือ 50 สลึงนะคะก็ตัวต่อมาก็คือบางจากนะคะก็ ผลประกอบการเนี่ยเราเคยพูดไปแล้วรอบนึงนะคะเราก็มาดูในถึงแนวโน้มไตรมาส 1เลยแล้วกันนะคะก็แนวโน้มไตรมาส 1เนี่ยเรามองว่าน่าจะฟื้นตัวได้ต่อนะคะแล้วก็มีโอกาสที่จะเพิ่มขึ้นได้ทั้ง year on year และ Q on Q นะคะโดยปัจจัยหนุนหลักๆเนี่ยเราก็มองในเรื่องของ1ก็คือการใช้กำลังการกลั่นเนี่ยที่ปรับเพิ่มขึ้นนะคะโดยถ้ามาดูในช่วงเดือนมกราคมกุมภาที่ผ่านมาเนี่ยบริษัทใช้กำลังการกลั่นเฉลี่ยอยู่ที่ 100,000 บาร์เรลต่อวันนะคะเพิ่มขึ้นจากไตรมาส 1 ปีที่แล้วที่เขาใช้เพียงแค่ 62,000 บาร์เรลต่อวันแล้วก็ไตรมาส 4เนี่ยเขาใช้อยู่ประมาณ 94,000 นะคะตัวค่าการกลั่นเนี่ยก็ปรับตัวดีขึ้นนะคะตัวที่ทำให้ค่าการกลั่นของเขาปรับตัวดีขึ้นก็มาจากในเรื่องของส่วนต่างน้ำมันก๊าซโซลีนเนี่ยที่ปรับตัวดีขึ้นนะคะอยู่ที่ประมาณ 13% ก็ถ้าเทียบกับปีที่แล้วก็คือบวก 7% จากปีที่แล้วเทียบกับไตรมาสที่ผ่านมาก็บวก 38% นะคะในขณะที่ตัวส่วนต่างน้ำมันดีเซลเนี่ยก็คือถือว่าทรงตัวแต่ก็เป็นทรงตัวในระดับสูงนะคะ ที่ประมาณ 18% แต่อย่างไรก็ตามตรงนี้เรามองว่าบริษัทจะได้รับประโยชน์จากการที่เขามีการทำ hedging ไว้ที่ประมาณ 20 เหรียญนะคะก็คิดว่าน่าจะมีกำไรเข้ามาจากการทำ hedging น้ำมันดีเซลด้วยนะคะประเด็นต่อมาคือในเรื่องของกำไรสต็อกน้ำมันเนี่ยเราคาดว่าน่าจะเห็นในไตรมาส 1ค่อนข้างเยอะนะคะเนื่องจากราคาน้ำมันที่ปรับเพิ่มขึ้นจากความตึงเครียดปัญหาอิหร่านเนี่ยโดยล่าสุดเนี่ยน้ำมันดูไบเนี่ยก็ล่าสุดของเมื่อวานนะคะก็ปรับขึ้นไปที่ถึง118เหรียญแล้วนะคะจากปิดสิ้นงวดสิ้นปี54เนี่ยอยู่ที่เพียงแค่105เหรียญเท่านั้นนะคะ ก็ตัวบริษัทเนี่ยในแง่ของโรงกลั่นเนี่ยก็จะเห็นว่าค่อนข้างดีขึ้นนะคะในทางด้านของธุรกิจตลาดเองหรือค้าปลีกน้ำมันที่เป็นปั๊มเนี่ยเขาก็ไม่ได้ละเลยนะคะตัวบริษัทเนี่ยมีเป้าหมายที่จะมีส่วนแบ่งตลาดค้าน้ำมันเนี่ยเป็นอันดับ2นะคะปัจจุบันเนี่ยเขาอยู่ที่อันดับ3หรือมีส่วนแบ่งอยู่ที่ 13.4% นะคะ ก็เป้าหมายที่จะขึ้นเป็นอันดับ2เนี่ยก็คือต้องมียอดขายประมาณ 100,000 บาร์เรลต่อวันนะคะก็มีอัตราการเติบโตเนี่ยก็คือเฉลี่ย 8% ต่อปีจากนี้นะคะแล้วก็โดยที่ปั๊มน้ำมันบางจากเนี่ยถ้าสมมุติว่าสามารถขึ้นเป็นอันดับ2แล้วขายอยู่ที่ 100,000 บาร์เรลต่อวันเนี่ยก็จะสามารถรับน้ำมันจากโรงกลั่นได้ทั้งหมดนะคะจากปัจจุบันเนี่ยรับอยู่เพียงแค่ 80% เท่านั้นนะคะซึ่งตัวเป้าหมายอันนี้เนี่ยเขาก็มีแผนการรองรับนะคะว่าเขาจะทำยังไงเพื่อให้ไปสู่ก็หนึ่งก็คือว่าเขาเนี่ยก็คือเตรียมที่จะเปิดปั๊มน้ำมันเพิ่มขึ้นอีก200แห่งนะคะซึ่งแล้วก็เตรียมขยายปั๊มน้ำมันไปเปิดบริการในลาวด้วยนะคะอีกประเด็นหนึ่งก็คือมีการที่จะ เพิ่มตัวความน่าสนใจให้กับสถานีบริการนะคะโดยเขามีแผนที่อยู่ระหว่าง ก็คือเตรียมที่จะประกาศแล้วนะคะ ก็คือจะเข้าร่วมเป็นพันธมิตรกับผู้นำค้าปลีกไฮเปอร์มาร์เก็ตในรายใหญ่ในตลาดเราเนี่ยนะคะ เพื่อเปิดร้านค้ามินิมาร์เก็ตโดยทางฝ่ายคาดว่าพันธมิตรของเขาน่าจะเป็นบิ๊กซีนะคะ ซึ่งตัวบิ๊กซีกับบางจากถือว่ามีแผนงานตรงกันนะคะ ตัวบางจากเนี่ยต้องการเพิ่มความน่าสนใจให้กับตัวปั๊มน้ำมัน ตัวบิ๊กซีเองเนี่ยก็คือมีแผนที่ต้องการขยายร้านค้าประเภทมินิบิ๊กซีเนี่ยเชิงรุกมากขึ้นนะคะ ตัวราคาพื้นฐานของบางจากเนี่ยเราทำที่ 26 บาทนะคะ ตรงนี้เรามีการปรับลดคำแนะนำจากซื้อเป็นทยอยซื้อนะคะ หลังจากที่ราคาหุ้นเนี่ยปรับเพิ่มขึ้นมาค่อนข้างมากนะคะ หลังจากมีการประกาศจ่ายปันผลออกมาสูงกว่าคาด แล้วก็แนวโน้มกำไรไตรมาสหนึ่งเนี่ยที่ค่อนข้างว่าจะดีต่อเนื่องนะคะ แต่อย่างไรก็ตามตรงนี้ราคาหุ้นก็ถือว่ายังซื้อขายบน PE ที่ค่อนข้างถูกเมื่อเทียบกับกลุ่มโรงกลั่นด้วยกันนะคะ ล่าสุดอยู่ที่ 7.2 เท่าค่ะ
บ้านปูนะคะก็ประกาศกำไรออกมา quarter 4นะใกล้เคียงกับที่คาดนะคะกำไรออกมา 3,528.39 ล้านบาทนะคะเราประมาณการไว้ที่ 3,540 นะคะต่ำกว่าเราประมาณการประมาณ 12 ล้านนะคะตรงนี้ก็ลดลง year on year แล้วก็ Q on Q อันนี้ก็ในเรื่อง core business ของตัวถ่านหินยังคงดีอยู่นะคะแต่ใน quarter 4เนี่ยก็จะมีปัจจัยในเรื่องของตัวโรงไฟฟ้านะคะเช่น BLCP เนี่ยที่มีการหยุดซ่อมบำรุงเนี่ยก็จะทำให้ส่วนแบ่งกำไรเข้ามาลดลงนะตรงนี้ก็มีผลทำให้โดยรวมลดลงแต่ถ้าเทียบเฉพาะ core business ยังกำไรนะคะแล้วก็ ยังกำไรโตขึ้นนะคะทั้งปีมีกำไรสุทธิอยู่ 20,000 กับ 59 ล้านบาทนะลดลง 19.37% year on year นะคะถ้าเทียบเฉพาะ core business ก็ตรงโตขึ้นค่อนข้างมากเพราะมาจากการปริมาณการจำหน่ายถ่านหิน ที่เพิ่มขึ้นนะคะประมาณ 53% year on year อยู่ที่ 39.57 ล้านตันนะคะอันนี้เป็นเพราะว่ามีการรวมตัว Centennial Coal ในออสเตรเลียเข้ามาด้วยอีกอันนึงที่เป็นปัจจัยบวกของบ้านปูก็คือราคาขายเฉลี่ยถ่านหินอยู่ที่ 97.06 เหรียญต่อตันนะคะเพิ่มขึ้น 30% year on year นะคะ ตรงนี้ก็เลยทำให้ตัวกำไรสุทธินี้เพิ่มขึ้นนะคะแต่ถ้า รวมรายการพิเศษเนื่องจากปีที่แล้วมีการจำหน่ายหุ้นราชบุรีออกไปแล้วก็มีการจำหน่ายหุ้น TGM บางส่วนในอินโดนีเซียออกไปก็เลยทำให้โดยรวมกำไรโชว์ออกมา 19 ลดลงนะคะ 19.37% year on year สำหรับปีนี้เนี่ยถ้าดูเฉพาะ core business เราก็มองว่ากำไรจะโตขึ้นประมาณ 16% นะคะหลักๆก็คือมาจากปริมาณการจำหน่ายถ่านหินที่เพิ่มขึ้นราคา contract ในตัวประเทศออสเตรเลียหรือ Centennial Coal เนี่ยจะมีราคาที่ปรับดีขึ้นนะคะเพราะว่ามันมี contract บางอันที่มีราคาต่ำเนี่ยได้หมดสิ้นสัญญาก็จะมีการทยอยปรับเพิ่มขึ้นตามราคาถ่านหินที่เพิ่มขึ้นในตลาดโลกนะคะ บริษัทก็ประกาศจ่ายเงินปันผลด้วยนะคะสำหรับผลประกอบการครึ่งปีหลังอีก9บาทนะคะขึ้นเครื่องหมาย XD วันที่12เมษายนนะคะจ่ายปันผล30เมษายนยังแนะนำซื้อราคาพื้นฐาน840นะคะ
ค่ะก็เมื่อวานไป TVF มานะคะ ถามว่าในเรื่องของงบเนี่ยก็คงอย่างที่เราเคยพูดไปก่อนหน้าแล้วนะคะ ก็คือในส่วนของ <coughs> โทษนะคะปี 55 เนี่ยก็คือทางบริษัทเองเนี่ยถามว่ายอดขายที่เขาตั้งเป้าไว้เนี่ยก็คือโต 15-20% นะคะ โดยตัวหลักๆของการผลักดันที่จะทำให้ถึง 15-20% เนี่ยก็ยังมาจากตัวทูน่ากุ้งซาดีนนะคะ และคาดว่าในส่วนในเรื่องของการเพิ่มขึ้นก็คือในเพิ่มของตัวลายตัวอาหารทะเลนะคะในตลาดยุโรปมากขึ้นนะคะ ซึ่งทาง TVF เองเนี่ยก็คงจะใช้ฐานการตลาดที่แข็งแกร่งจาก MW Brand เนี่ยเข้าไปนะคะ ซึ่งถามว่า MW Brand เนี่ยเองเนี่ยก็มีส่วนแบ่งตลาดเป็นอันดับหนึ่งในประเทศดังกล่าวนะคะ อีกทั้งในเรื่องของการขยายตลาดกว้างขึ้นให้กว้างขึ้นนะคะ ทั้งในกลุ่มสแกนดิเนเวีย ยุโรปตะวันออกแล้วก็รัสเซียนะคะสำหรับปี 55 เนี่ย ประมาณการเนี่ยก็มีปรับนิดหน่อยนะคะก็ไม่ได้ว่ามีนัยยะต่อผล ประมาณการเดิมนะคะ ตัวยอดขายเองเนี่ยก็คือคิดว่า 15% เนี่ยก็น่าจะทำได้นะคะ ก็คือคาดที่ 3,717 ล้านเหรียญนะคะ ส่วนกำไรสุทธิเนี่ยคือเพิ่มขึ้น 8%นะคะ เพราะว่าคาดว่าปีนี้เองเนี่ยตัว tax rate เองเนี่ยน่าจะกลับสู่ภาวะปกตินะคะ เนื่องจากว่าที่ผ่านมาที่ก็มีการ reverse เข้ามานั้นนะเป็นแค่ครั้งเดียวนะคะ จากในเรื่องของการได้ตัวการปรับโครงสร้างของธุรกิจเดินเรือที่มีขาดทุนสะสมอยู่นะคะ ซึ่งก็คิดว่าปีนี้คงไม่มีรายการดังกล่าวนะคะสำหรับไอ้ตัวประเด็นที่เมื่อวานนี้ไปพูดเนี่ยก็คือถามว่าการซื้อ MW Brand เข้ามาเนี่ยก็ยังทำให้ตัว DE ของตัว TVF เนี่ยยังค่อนข้างสูงนะคะ แต่ว่าทางบริษัทเองก็ไม่ได้ปิดโอกาสนะคะที่จะหา ตัวการลงทุนใหม่ๆเพิ่มนะคะ คือถ้าตรงนี้เนี่ยคือมองว่าสัดส่วนคือเงินมูลค่าเงินลงทุนเนี่ยถ้าไม่เกิน 100 ล้านเหรียญขึ้นไปเนี่ยแล้วก็เป็นบริษัทที่มีศักยภาพนะคะ ก็คงน่าจะเป็นทางเลือกทางหนึ่งแล้วก็ราคาที่ค่อนข้างเหมาะสมนะคะสำหรับตัว สิ่งที่ 2F อยากไปเนี่ยก็คือว่ามองไปในเรื่องของแบรนด์มากกว่านะคะเพราะว่าในเรื่องของการผลิตเองเนี่ยศักยภาพของเมืองไทยเองเนี่ยคิดว่าก็คงไม่น้อยกว่าทางประเทศอื่นๆนะคะก็คือในตอนนี้เนี่ยตัวอาหารแมวแล้วก็ซาดีเนี่ยก็เป็นกลุ่มที่บริษัทก็ มีความให้ความสนใจนะคะเพราะว่ามองว่าตัว2อย่างเนี่ยเป็นอุตสาหกรรมที่มีการเติบโตค่อนข้างดีนะคะสำหรับตัว 2UF เองเนี่ยทางฝ่ายคงแนะนำทยอยซื้อนะคะราคาพื้นฐานก็คือ80 บาทนะคะสำหรับเมื่อวาน CPF ประกาศงบออกมาเนี่ยก็ถามว่า ถ้าถามบรรทัดสุดท้ายเนี่ยก็ดีกว่าคาดนะคะแต่ถ้าดูจากเฉพาะการดำเนินงานเนี่ยก็ต่ำกว่าที่คาดไว้นะคะผลที่เกิดขึ้นเนี่ยก็จากราคาเนื้อสัตว์ที่ลดลงนะคะโดยจากผลในเรื่องของ supply ที่มากนะคะแล้วก็กำลังซื้อที่ชะลอตัวนะคะตั้งแต่ปัญหาเรื่องน้ำท่วมที่เกิดขึ้นนะคะ ในส่วนต่างประเทศเองเนี่ยโดยเฉพาะในกลุ่มที่เป็นสัตว์น้ำเองเนี่ยก็ยังไม่ดีนะคะเพราะว่าเป็นช่วง low season ของธุรกิจสัตว์น้ำนะคะ Quarter 4เนี่ย CPF มี book กำไรจากการขายเงินลงทุน CPO เข้ามานะคะ 498 ล้านนะคะ แล้วก็มี FX อีก 182 ล้านบาทนะคะแนวโน้ม quarter 1เนี่ยถามว่าในประเทศไทยเองเนี่ยก็ยังน่าจะได้รับผลกระทบจากในเรื่องของราคาเนื้อสัตว์ที่อ่อนตัวลงนะคะ แล้วก็แต่ว่าใน Q1 เนี่ยก็จะเริ่มมีการรวมงบของตัว CPP เข้ามานะคะ อีกทั้งในเรื่องของมีตัวรายการพิเศษที่จะเกิดขึ้นนะคะ ก็คือในเรื่องของการปรับมูลค่าเงินลงทุนที่เวียดนามนะคะ แล้วก็การขายเงินลงทุนที่ตัวขายประกันไอ้ตัว CP Alliance ออกไปนะคะ ก็จะ book ใน Q1 เช่นกันนะคะ ราคาปัจจุบันของ CPF เนี่ยคงแนะนำถือนะคะ ราคาเหมาะสมก็คือ 35.75 นะคะ
เมื่อวานก็มีvisit ตัวธนาคารกรุงเทพนะคะ ก็เป็นการพูดถึงผลประกอบการในปี 54 แล้วก็เป้าของปี 55 โดยที่ผู้บริหารก็คาดหมายเป้าสินเชื่อปี 55 อยู่ที่ 6-8% อันนี้อิงกับการขยายตัวของ GDP ที่ประมาณ 4-5% โดยที่มุมมองเป็นบวกต่อความต้องการสินเชื่อก็เป็นเรื่องของการลงทุนของภาครัฐ แล้วก็เอกชนเพื่อซ่อมแซมหลังน้ำท่วมนะคะ แล้วก็การลงทุนภาครัฐในโครงการสาธารณูปโภคต่างๆ การขยายกำลังการผลิตของภาคเอกชน โดยเฉพาะในอุตสาหกรรมที่มี capex utilization ค่อนข้าง สูงอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ การค้าในแถบอาเซียน ซึ่งช่วยลดผลกระทบจากการส่งออกไปยัง EU แล้วก็จีนที่ชะลอตัว ก็เราก็มองเห็นการขยายตัวของสินเชื่อเนี่ยโตได้ในส่วนของ ธุรกิจ corporate แล้วก็ SME ที่เป็น supply chain ซึ่ง BBL เป็นผู้นำตลาด ในส่วนของ net interest margin เนี่ยในปี 54 เฉลี่ยอยู่ที่ 2.76%ปีนี้ทางธนาคารเขาคาดว่าจะปรับลดลงมาอยู่ที่ 2.6 ถึง 2.7 ก็จากการแข่งขันที่สูงขึ้น แล้วก็การปรับลดอัตราดอกเบี้ยลงมานะคะ ซึ่ง NIM ตัวนี้เนี่ยก็รวมค่าธรรมเนียมที่เพิ่มขึ้นกับแบงก์ชาติอีก 7 bip แล้วนะคะ ในส่วนของ แนวโน้มดอกเบี้ยเนี่ยเขาก็มองว่าน่าจะทรงตัวต่อจากนี้ไปนะคะ เนื่องจากความเสี่ยงของ ทางเศรษฐกิจยูโรแล้วก็สหรัฐ ทางด้านรายได้ค่าธรรมเนียมเนี่ยตั้งเป้าโต 10%ก็ยังเน้นที่ฐานลูกค้า corporate แล้วก็ consumer ขณะที่ cost to income เนี่ยจะปรับลดลงจากปีก่อนที่ระดับเกือบ 44%มาอยู่ที่ 41-42% สำหรับสำรองในปี 55 เนี่ยคาดว่าจะปรับลงมาอยู่ที่ 6.5 พันล้าน หลังที่ใน ไตรมาส 4 ของปี 54 เนี่ย บันทึกเข้าไปสูงถึง 7,000 ล้านในไตรมาสเดียวนะคะทำให้ coverage ratio สูงขึ้นมาถึง 199%แล้ว นอกจากนี้เนี่ยผลกระทบของน้ำท่วมเนี่ย เท่าที่สอบถามก็พบว่าคิดเป็น กระทบแค่ 0.5% ของสินเชื่อรวม แล้วก็มองว่าจะมี recovery rate กลับมาประมาณ 60-70% เพราะฉะนั้นก็มองว่าไม่ได้น่ากังวลอะไร อันนี้เราก็มีการปรับประมาณการกำไรปี 55 ขึ้นมาเป็นที่ 3.29 หมื่นล้านบาท เพิ่มขึ้น 20% year on year ก็อิงกับการขยายตัวของสินเชื่อที่ 8% NIM ที่ 2.6 ส่วนรายได้ค่าธรรมเนียมเนี่ยถึงแม้เป้าเขามองไว้ที่ 10 แต่ว่าส่วนใหญ่เป้าค่าธรรมเนียมของแบงก์กรุงเทพเนี่ยไม่ขยายตัวได้ไม่ถึงเป้านะคะ เราก็คาดหมายค่าธรรมเนียมโตแค่เพียง 6% Cost to income จะอยู่ที่ 41.1% ขณะที่สำรองปรับลงมาที่ 6.5 พันล้าน แล้วก็ effective tax rate เนี่ยเฉลี่ยอยู่ที่ 24%ก็มองราคาพื้นฐานอยู่ที่ 201 นะคะ อิงกับ price to book ที่ 1.44 เท่า โดยรวมเราก็มีมุมมองเป็นบวกต่อ BBL นะคะ คาดหมายผลกระทบด้านค่าธรรมเนียมที่เพิ่มขึ้น 7 บิป แล้วก็ NPL จากน้ำท่วมเนี่ยไม่รุนแรง ขณะที่ความต้องการสินเชื่อในระบบเนี่ยค่อนข้างสูง ก็แนะนำ trading buy นะคะ ก็มี total return อยู่ประมาณ 18%แบ่งเป็นทาง capital gain ประมาณ 14%แล้วก็ทางด้าน dividend yield อีก 4%ค่ะ ปิดประชุมส่วนพื้นฐานค่ะ